ขอถ่ายรูปก่อน สวัสดีค่ะ คุณแม่น้องข้าวพามาเดินป่านะคะ Thai Charms Denmark คนไทยไกลบ้าน คนสุโขทัยในต่างแดนค่ะ ป่านี้ เป็นอย่างไรบ้าง อุ้ยเห็ดอะไรเนี่ย นี่ เห็ดดอกแรกคุณแม่น้องข้าวไม่รู้จัก มีตรงนู้นอีก เห็ดอะไรเนาะ อุ้ยนู่น เห็ดอะไรเนาะ สำรวจก่อนนะคะทุกคน ป่านี้ไม่ได้มาเดินข้างบนน่ะ เคยแต่เดินข้างทางแล้วก็กลับนะคะ โอ้โห มองไปนี่ไม่เห็นเห็ดเลย มองไปทางนี้มีไหม ก็ไม่มี มองไปทางนี้ป่าเขียวชุ่มฉ่ำ ไม่เห็นเห็ดนะจ๊ะ โห รถแทรกเตอร์มานะคะเนี่ย ไม่เห็นค่ะ อ่ะ เรากลับ เขาบอกว่า พี่ๆน้องที่เก็บเห็ด เขาบอกว่าถ้าเดินมานิดหน่อยเจอเห็ดก็แสดงว่าใช่แล้วนะ แต่ฝนเพิ่งตกเนาะ ก็อาจจะยังไม่มีเห็ดขึ้น ตะกร้าเห็ดของเรา เราไปต่อจ้า เจอเห็ดจ้า เห็ดนี้ เห็ดผึ้ง โอ้โห แต่คุณแม่ต้องเข้าไม่เอานะ เขาแก่แล้ว ปีนี้จะเก็บเห็ดผึ้ง อ่อนๆเท่านั้นนะคะ <laughs> คือ เรียนรู้การเก็บเห็ดละ เราก็ รู้เลือกแล้วค่ะ เมื่อก่อนเราคือเราไม่รู้เนาะ เราก็เลือกไม่เป็น เราก็เก็บไม่เป็น เราก็เก็บไปหมดทุกสิ่งทุกอย่าง ที่เป็นเห็ดนะคะ นั่นน่ะ สงสัยยังไม่มีหรอก นี่เขาตัดเขายังไม่ได้มาเก็บค่ะ เขาก็ค่อยๆตัดแบบนี้ เดี๋ยวไปเจอกันอีกป่าหนึ่งค่ะ ป่านี้ดูแล้วก็คงจะมีแค่นี้ เหยียบนี่ยุบยุบยาบเลยนะคะ หนามาก เขาก็เก็บทำความสะอาดนะ เจ้าของป่าน่ะ ต้นสนที่สูงเนี่ย ดู มากกว่า 40 เมตรเนี่ย ย้ายกล้องไวขอโทษเด้อ ก็เห็ดก็เหมือนจะไม่ค่อยมีล่ะ หรือจะยังไม่ขึ้นก็ไม่ทราบค่ะ คิดว่ายังไม่ขึ้นเพราะฝนเพิ่งตก